สวัสดีค่ะ วันนี้แหม่มก็จะมาทำนี่นะคะ น้ำเชื่อมคาราเมลนะคะ ไว้สำหรับใส่เฉาก๊วยนมสดนะคะ นี่ค่ะ ความข้นประมาณนี้นะคะ ทำไม่ยากค่ะ ไปดูวิธีทำกัน ส่วนผสมนะคะก็จะมีนี่นะคะ น้ำตาลน้ำอ้อยนะคะ ที่เขาไว้โรยหน้าเฉาก๊วยนะคะ ที่มันเป็นผงๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ความจริงจะใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ แต่ว่าแหม่มไม่มีน้ำตาลทรายแดง ก็เลยใช้ตัวนี้แทน แล้วก็น้ำนะคะ แล้วก็แบะแซค่ะ แบะแซนะคะ ถ้าไม่ชอบข้นนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความชอบนะคะ เริ่มแรกเลยก็จะใส่น้ำตาลนะคะ น้ำอ้อย แล้วก็สมมุติว่าเป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่อย่างละร้อยกรัมนะคะ เท่ากันนะคะ แล้วก็ใส่น้ำนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ คนพอให้เขาละลายก่อนนะคะ หลังจากที่เขาละลายแล้วเราก็ไม่ต้องคนค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่ะ ก็จะใส่แบะแซลงไปนิดนึงนะคะค่ะ แล้วก็จะเคี่ยวต่อไปอีกนิดนึงนะคะ ค่ะ ก็ถ้ารู้สึกว่าเขาร้อนไปนะคะ ก็ยกกระทะขึ้นมานะคะ ยกกระทะขึ้นมาได้นะคะ ก็พัก แล้วก็เช็คความเหนียวดูนะคะว่าต้องการความเหนียวประมาณเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอันนี้นะคะ เวลาที่เขาเย็นเนี่ย เขาก็จะเหนียวขึ้นอีกนะคะนี่นะคะ แหม่มว่าของแหม่มประมาณเท่านี้นะคะ ก็ใช้ได้แล้ว ค่ะ น้ำเชื่อมของเราก็เสร็จแล้วนะคะ น้ำเชื่อมคาราเมล แล้วก็วิธีชงก็ตักไปเลย ใส่ไปนะคะ ใครจะเทใส่ในแก้วเลยก็ได้นะคะ นี่ก็เป็นนมสดนะคะ นมสดของอะไรก็ได้นะคะ นมสดใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ ถ้าอยากให้เขาสีเข้มขึ้นนะคะ ก็ใส่น้ำของเฉาก๊วยผสมไปนะคะ แล้วก็ถ้าชอบท็อปปิ้งนะคะ รากบัวพุทราเชื่อมอะไรนะคะ ก็ใส่ตามชอบเลย ก็จะตักเฉาก๊วยไว้ข้างบนนะคะ อืม เสร็จแล้วนะคะ เฉาก๊วยนมสด ไง ทำไม่ยากเนาะ ไปลองทำดูนะคะ เสร็จแล้ว